แซนวิช กล้วยกล้วย มีกล้วย มีไข่ น้ำมันพืช นมข้นหวาน และขนมปัง ขั้นตอนแรก หั่นกล้วยเป็นชิ้นๆ ให้สวยงาม ขั้นตอนที่สอง คลึงแป้งให้มันแบนๆ ให้แน่นๆ ทำแบบนี้ ทำทุกแผ่นเลยค่ะ ขั้นตอนที่สาม ตักกล้วย เสร็จตรงกลางแป้ง แล้วเอาอีกแผ่นหนึ่ง เอามาประกบ ขั้นตอนที่สี่ ตีไข่ให้เข้ากัน แล้วเอาขนมที่เราเตรียมไว้ ชุบไข่ แล้วนำเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆ ได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อร่อยมากๆ เลยค่ะ